อา
สวัสดีครับ วันนี้เช้าของวันอาทิตย์เนาะ เช้ามืดเลย ตอนนี้หกโมง
วันที่
นิดๆ
วันที่เจ็ด
ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณโอ๊ะป่อยที่จังหวัดราชบุรีสวนผึ้งนะครับ ก็วันนี้เรามากันสี่คนเหมือนเดิม
โอ๊ะป่อย เออ
นะโอ๊ะป่อยเป็นภาษากะเหรี่ยงว่าพักผ่อนนะครับ
อา
เป็น มันเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดของชาว
ตลาดเช้า ริม
กะเหรี่ยงที่มา
ลำน้ำภาชี
เขาเรียกชนชนพื้น
<chuckles>
อ่า เอาในมีเด็กๆมาต้อนรับด้วย
ได้นะคะ
เออ ทาประแจแป้งมา
อืม แป้งก็ให้ค่าใช้จ่ายก็โอเค
ทา
เป็นรายได้ของเด็กๆ
ต้อนรับค่ะกระแจแป้งไหมค่ะกระแจแป้งฟรีค่ะกระแจแป้งได้นะคะ
เออ ทากระแจแป้งไป
อ่า
เดี๋ยว
ตอนนี้เดี๋ยวเราลงลงไปเดิน
อย่างงั้นถ่าย ถ่ายเดี๋ยวเราจะ
ค่ะกระแจ
ไป
แป้งฟรีค่ะกระแจแป้งได้นะคะ
แพ อา
ตลาดโอปอยินดีต้อนรับค่ะกระแจแป้งไหมค่ะกระแจแป้ง
นี่เป็นรูปรูปอะไร
ได้นะคะ
อืม เดี๋ยวให้
อ่าจะแจะแป้งไหมเนี่ยให้น้องเขาแจะแป้งให้มาดิมาอ่ะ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 มาแจะแป้งให้อ่ะแจะแป้งให้พี่เขาหน่อยแป้งนี้เป็นแป้งอะไรธนาคารป่ะใช่อ่ะอ่ะไปน้ำหอมเข้ามาอ่ะเอาชัดๆเลยเอาชัดๆเลย
เฮ้ย ฟรีค่ะ แล้วแต่ว่าเราใกล้
นี่ค่ะ <laughs> สวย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  <laughs> อ่าตอนนี้ก็กระแจะแป้งแล้วไหนขอดูหน่อยสิโอเคไหนกันดิอ่าเป็นสาวพม่าแล้วตอนนี้เป็นสาวพม่าแล้วไหนก็ตอนเช้าเช้านี้ก็คนค่อนข้างตอนนี้ยังเบาบางอยู่นะครับเพราะว่ายังยังเช้าอยู่ก็พระท่านก็จะมารับบิณฑบาตตอนเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับตอนนี้ก็หกนาฬิกาเอ่อสี่สิบ สี่สิบเจ็ดนาทีนะครับก็ยังมีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงครับก็เดี๋ยวเราบริหารเวลาโดยการไปเดินตังตลาดแป๊บหนึ่งนะครับอ่าตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ซื้อของสำหรับตัก
ชุดตักบาตร
เป็นชุดตักบาตรนะครับจะทำเป็นฉลอม
สี่สิบ จะซื้อเลยใช่ไหมคะเด็ก
นะครับ
แล้วเด็ก ๆจะถือให้
จะทำเป็นฉลอม
อาอ้อเข้าแถวเลยลูก
เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะประกาศเรียกอีกทีหนึ่งนะครับ
อาเข้า เป็นเงินสดนะคะ ไม่รับสแกน
นี่เขารับเป็นเงินสดนะฮะไม่ไม่รับสแกนนะครับก็นะครับก็จะทำเป็นชุดๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นชุดฉลอมนะเป็นชุดฉลอม ก็มาเดินเข้าแถว ตอนนี้ก็เริ่มเข้าแถวซื้อ นะฮะ ก็เป็นระเบียบดีนะครับ
เนี่ยค่ะ แล้วเขาจะมีตัวเนี้ยค่ะประดับ
อันนี้ก็เรียก
เป็น
ตุง เป็นตุง เป็นธง